ตอนขโมยไปได้ก็ขโมยกลับได้ขอรับเน้นๆ
ลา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 
วันนี้ท่านแม่มีเรื่องอะไรที่น่าดีใจเหรือขอรับ
อ๋อวันนี้เงินเดือนพ่อออกอะที่แม่ก็เลยอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลย อืมอืมเนอะ
แบบนี้เองเหรอขอรับ
กลับมาแล้วจ้า
อ๋อกลับมาแล้วเหรอจ้าพ่อ กลับมาแล้วเหรอคะ เชิญจ้าพ่อ
โอ้โอ้
จะทานข้าวก่อนไหมล่ะจ๊ะหรือว่าจะอาบน้ำก่อนดี
โอ้ยวันนี้สีภรรยาจริง
เอ๊ะดูเหมือนว่าพ่อเนี่ยไม่ค่อยจะร่าเริงเลยนะ
อะอะไรนะโดนขโมยเงินเดือนไปอย่างนั้นเหรอจ๊ะพ่อ
ๆเดี๋ยวลูกได้ยินเอาโถ่เอ้ยเฮ้ย
แต่พวกเราได้ยินซะแล้วอะ เฮ้ย เงินเดือนโดนขโมยหมดแล้วเดือนนี้จะอยู่กันยังไงกันล่ะเนี่ย
ก็อยู่แบบพอเพียงไงขอรับท่านเคนอิจิ
ฮะอยู่แบบพอเพียง
ใช่นี่ขอรับท่านเคนอิจิ
เอาใบไม้มาทำอะไรล่ะ
นินจาอย่างพวกเรามีแต่ใบไม้กับน้ำก็อยู่ได้เป็นเดือนนะขอรับท่านพี่ผมจะอดทนนะครับ
แต่ว่าพวกฉันนั้นไม่ใช่นินจานะจะไปทนได้ยังไงกันเล่า
มันก็จริงนะขอรับนินท่านเคนอิจิข้าน้อยจะจับขโมยคนนั้นเองขอรับ
ฮะทำยังไงล่ะ
ถึงจะไปแจ้งความที่ป้อมตำรวจมันแล้วแต่ว่าจะจับได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้
โอ้โอ้แต่จริงสินะได้เวลาอาหารแล้วสินะเอาจ้าจ้าจ้า
เหรอ
วิชานินจาเรียกความจำ
โอ้ย
ท่านพ่อจะนึกหน้าคนร้ายที่ขโมยซองเงินเดือนไปนะขอรับ
นึกก่อนนึก
นี่พวกลูกรู้แล้วเหรอจ๊ะ
ค่อยๆนึกความทรงจำออกมานะขอรับค่อยๆนึก
ค่อยๆนึกค่อยๆนึก นึกนึกนึก โอ้โอ้ยนึกมากเลยง่วง
ดูเหมือนจะอยู่ในรถไฟแล้วนะขอรับชินโซขอกระดาษกับผู้การครับท่านพี่
ฮะ นี่ครับ
เอ๊ะ ค่อยๆนึกความทรงจำออกมาขอรับวาดรูปของคนน่าสงสัยที่อยู่ในรถไฟขอรับ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย วาดด้านหลังแล้วจะไม่รู้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
เงียบๆหน่อยขอรับ ค่อยๆนึกความทรงจำออกมาเรื่อยๆเลยขอรับ
เฮ้ยแล้วจะได้เรื่องไหมเนี่ย
ค่อยๆนึกความทรงจำออกมาเรื่อยๆขอรับเรื่อยๆอย่างนั้น นี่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  เน้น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 
นึกออกมาใหญ่
เน้น เรียบร้อยแล้วขอรับนี่คือโฉมหน้าของคนร้ายที่ขโมยซองเงินเดือนของท่านพ่อขอรับ
รู้แต่หน้าเขาเป็นคนร้ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
นั่นนะสิฮัตโทริคุง
ยังไม่จบแค่นี้แล้วขอรับเน้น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  เน้น เน้นเน้นเน้น
ฮะไม่ผิดแน่รีบไปบอกตำรวจกันเถอะ
ข้าน้อยจะจัดการให้เองขอรับ เน้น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 
ประตูจะปิดแล้วขอให้ทุกท่านรีบด้วยครับ
เน้นเน้นโอ้แย่ละสิคนเยอะแบบนี้จะหาเจอไหมเนี่ยนะขอรับ เน้นเน้น เน้นอ๋ออ๋อ อ้าเจอแล้วขอรับ เน้นเน้นเน้น อ่ะเน้นเน้น เน้นเน้นเน้น เน้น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 
โอ้โหเนี่ย <laughs> ล่อตาล่อใจ
กลับแล้วเน้นเน้น
หลับ แกล้งหลับ เห็นเห็น นี่นี่เลย ขอโทษครับ ใหญ่ โอ้ย
เป็นขโมยจริงๆนะสินะขอรับ
หน่อยนะ
หยุดหยุดหยุด
อะไรกันเนี่ย
โอ้ โจรมาได้
ทุกคนมันคือขโมยมันคือขโมย
ขโมยเหรอขโมย
ไม่ใช่ขอรับ
ฉันจะรีบไปอนุสาวรีย์พ่อเหมือนชาวบ้านเร็วสิฉันจะไปสยามพารากอนนะมา เฮ้ย เร็วเร็วเร็วไปไหนแล้ว ไปพูดอะไรแล้ว ไปเนี่ย ไปไปเนี่ยพารากอนของฉันจะไปแล้วล่ะไม่ต้องพูดแล้วเหรอ
เน้นๆโชคร้ายจริงๆเลยขอรับ
อ๋อแย่แล้วห่วย
อ่ะ หยุดนะวิชาเงาบิน
ทำไมเขาวิ่งกันเราเฉยเลย
หนีหนีสุดชีวิตหนีหนี เบรก
ยืนนิ่งกันหมดทุกคน
คืออ้าวอ้าวอ้าวนี่อะไรเนี่ย ขอซองเงินเดือนของท่านพ่อของท่านเคนอิจิคืนนะขอรับนี่อะไรเนี่ย ไม่มีไม่มีเฮ้ยซองซองไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน่อย
ไปเลยนะขอรับลาก่อนขอรับเน้น
หน่อยนะ เฮ้ยโอ้ยงง
โอ้ยนี่มันซองเงินเดือนของพ่อที่ถูกขโมยไปจริงๆด้วยล่ะขอบคุณมากเลยนะฮาโตริคุง
สมกับเป็นฮัตโตริคุงเลย
สมกับเป็นท่านพี่ของผมเลยนะครับ
เอ๊ะ ใครกันนะมาป่านนี้
ฝีมือของท่านนี่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับช่วยรับผมเป็นศิษย์ด้วยเถอะนะครับนี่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 อาจารย์ครับโอ้อาจารย์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับนี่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 อยากเป็นนินจานี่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 
โดยมาเรียกข้าน้อยว่าอาจารย์แบบนี้ก็แย่นะสิขอรับเน้นเน้น